สำหรับวิธีการดึงใบเรือนั้นมีหลายวิธี สำหรับลำนี้เป็นเรือศรีมหาสมุทรของพระเจ้าตากสินมหาราช และการดึงใบเรือนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ ในการดึง ลำนี้จะใช้ทั่ง เป็นตัวดึงก้านใบทั้งสองฝั่ง แล้ววันนี้เรามาดูวิธีการทำทั่งกัน อันดับแรกเราก็หาเชือก มาทำเป็นห่วงไว้รอ ไว้รอเม็ดลอก เม็ดลอกที่ใช้จะใช้ขนาด ห้า มิล ก็จะทำเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ด เสร็จแล้วก็ดึงลูดเขาเอาให้แน่น เสร็จแล้วก็ทำการหยอดกาว ให้สนิท ในจังหวะที่หยอดกาวนั้น ก็ควรที่จะดูว่าอย่าให้กาวนั้นติดนิ้ว เสร็จแล้วเราก็นำทั่ง ที่เตรียมเอาไว้ นำมาพันที่โคนทั่งอีกทีหนึ่ง และสำหรับการพันทั่งนั้น เราจำเป็นที่จะต้องดูว่า ทั่งนั้นจะหันไปในทางทิศไหน ส่วนตัว จะใช้วิธีการพันตามเข็มนาฬิกาหรือ วนจากซ้ายไปขวานั่นเอง และในส่วนที่ยากที่สุดก็คือการหยอดกาว ในจังหวะที่หยอดกาวนั้น เราจะต้องทำให้ทั่งนั้น แน่นมากๆ เพื่อความสวยงามของชิ้นงาน พอเสร็จแล้วลักษณะก็จะมีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเก็บงานให้เรียบร้อย เป็นอันว่าเราพร้อมใช้งาน